โรงเรียนวัดลั่นทมสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาอ่างทอง กลุ่มโรงเรียนพระตำหนักตั้งอยู่หมู่ที่ 2 ตำบลรมศักดิ์ อำเภอโพธิ์ทอง จังหวัดอ่างทอง คำขวัญโรงเรียนเป็นคนดี มีความรู้ อยู่อย่างพอเพียง หลีกเลี่ยงสิ่งเสพติด ปรัชญาโรงเรียน ทำดี มีวินัย ฝ่ายการเรียนรู้ มุ่งสู่อนาคตที่ก้าวหน้า อัตลักษณ์โรงเรียน สุภาพบุรุษคนดีสุภาพสตรีศรีลั่นทม เอกลักษณ์โรงเรียน มีคุณธรรม จริยธรรม มีน้ำใจ ยิ้มทักทายกัน สีประจำโรงเรียน แดง ขาว โรงเรียนวัดลั่นทม เปิดทำการสอนในระดับชั้นอนุบาล 2 ถึงระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 ภายใต้การบริหารงาน โดยนายประเสริฐอุ้ยคัชชะ ผู้อำนวยการโรงเรียนวัดลั่นทม โดยแบ่งการบริหารงานออกเป็น 4 ฝ่ายดังนี้ นางสาวชนิดาภาทองท้วม หัวหน้างานฝ่ายบริหารงานวิชาการ วิชาเอกคอมพิวเตอร์ นางสาวปวีณาสินธิพงศ์หัวหน้างานฝ่ายบริหารงานงบประมาณ วิชาเอกวิทยาศาสตร์ นางสาวนันทนาโตลาภ หัวหน้างานฝ่ายบริหารงานบุคคล วิชาเอกการศึกษาปฐมวัย นางชวีวรรณรอดสุด หัวหน้างานฝ่ายบริหารงานทั่วไป วิชาเอกการศึกษาปฐมวัย นางสาวสิรินันท์ศรีสว่างวิชาเอกภาษาอังกฤษ นางสาวสุดาวดีปิ่นวัฒนะ วิชาเอกคณิตศาสตร์ นางสาวกาญจนาพิกุลขาว ครูอัตราจ้าง วิชาเอกวิทยาศาสตร์ นางสาวอารีรัตน์ฉัตรทอง เจ้าหน้าที่ธุรการโรงเรียน และนายฉลองตอสูงเนินนักการพานโรง การบริหารงานวิชาการ โรงเรียนวัดลั่นทม จัดการเรียนรู้โดยยึดผู้เรียนเป็นสำคัญ ทำให้ผู้เรียนเกิดการพัฒนาทั้งด้านร่างกายจิตใจ อารมณ์ สังคม และสติปัญญา ควบคู่กับการจัดกิจกรรมที่ปลูกฝังคุณธรรม จริยธรรม เน้นคุณลักษณะอันพึงประสงค์ และนำการดำเนินชีวิตมาใช้ในการพัฒนานักเรียน นอกจากนี้ทางโรงเรียนยังเสริมสร้างคุณค่าด้านกีฬา ดนตรีศิลปะ และวัฒนธรรมขนบธรรมเนียมประเพณีอันดีงาม การบริหารงานบุคคล ส่งเสริมให้บุคลากรมีการพัฒนาตนเองด้วยวิธีที่หลากหลาย อาทิเช่นการศึกษาดูงาน การอบรมเชิงปฏิบัติการ ส่งผลให้ครูสามารถพัฒนากระบวนการการจัดการศึกษาได้อย่างมีประสิทธิภาพ การบริหารงานงบประมาณ โรงเรียนวัดลั่นทม มีการจัดทำแผนพัฒนาการศึกษา แผนปฏิบัติการประจำปี จัดสรรงบประมาณโดยยึดหลักความโปร่งใสตรวจสอบได้ การบริหารงานทั่วไป ถือเป็นภารกิจหนึ่งของโรงเรียนในการสนับสนุนส่งเสริมการปฏิบัติงานของโรงเรียนให้บรรลุตามนโยบาย และมาตรฐานการศึกษาที่โรงเรียนกำหนดให้มีประสิทธิภาพและประสิทธิผล มีการสำรวจและวางแผนการพัฒนาปรับปรุงอาคารสถานที่และสิ่งแวดล้อมในโรงเรียนให้เอื้อต่อการเรียนรู้ เปิดโอกาสให้บุคลากรในโรงเรียนมีส่วนร่วมในการกำหนดแนวทางและข้อตกลงในการใช้อาคารสถานที่และห้องพิเศษของโรงเรียน จัดบรรยากาศภายในโรงเรียนให้สะอาดร่มรื่น สวยงาม ปลอดภัย และเอื้อต่อการเรียนรู้